อ่ะให้ดูอะไรนี่ฮะ สายพานหน้าเครื่องขาด ตอนแรกก็จอดรถอยู่เอ๊ะอะไรแม่งห้อยๆหน่องแหน่งวะอ้าวเวนสายพานเครื่องขาด ดีนะรถรุ่นนี้มันใช้สองเส้นก็ยังขับไปได้อยู่ แล้วก็ค่อยเลิกงานค่อยมาเปลี่ยน เปลี่ยนแม่งสองเส้นไปเลยเปลี่ยนคู่ ให้มันใหม่พร้อมกันไปเลยนะฮะอ่ะให้ดู เส้นที่เหลือ มันก็ยัง ดูผมก็ดูไม่เป็นนะพูดตรงๆมันก็แตกรายงานนิดเดียวเอง เอาล่ะ ถ้า อย่างเงี้ยทำไมผมถึงยังขับไปส่งของอยู่โดยที่กูยังไม่ไปเปลี่ยน ก็เพราะว่า เราต้องมานั่งประเมินเครื่องแต่ละรถแต่ละคันเอานะว่า จะขับไปส่งของก่อนก็ได้หรือว่าต้องจอดแล้วก็เปลี่ยนอย่างเดียวอะอย่างคันเนี้ย หนึ่ง ไอ้สายพานเนี้ยมันมาหมุนแค่สองอย่างเอง ไดชาร์จกับมูเล่ปั๊มน้ำมูเล่ปั๊มน้ำก็มาพ่วงกับพัดลมฟรีปั๊มนะฮะ อันใหญ่นั้นคือมู่เล่เครื่องหรือว่ามู่เล่ข้อเหวี่ยงนั่นเองอันตัวนั้นนะคือตัวส่งกำลังให้ทุกอย่างมันหมุนได้ นะก็จะหมุนแค่สองอย่างก็คือไดชาร์จกับปั๊มน้ำสาระสำคัญคือถ้าขาดหมดเลย ไอ้ปั๊มน้ำก็จะไม่หมุน ถ้าไม่หมุนนี่ต่อให้รถคุณจะไปแปลงเป็นพัดลมไฟฟ้าหรือพัดลมฟรีปั๊มอะไรก็ตามแต่หม้อน้ำคุณเย็นแต่ปั๊มน้ำไม่หมุนปั๊มน้ำไม่หมุนน้ำในเครื่องก็จะไม่หมุนดังนั้นเครื่อง มันก็จะฮีทมันก็จะพังคาตีนนั่นเองนะ แล้ว อันเนี้ย ต่อให้ไดชาร์จไม่หมุนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเครื่องรถรุ่นเก่าๆมันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าในการสั่งฉีด หัวฉีดนะฮะ เป็นตัวเปิดปิดหัวฉีดดังนั้นต่อให้ไม่มีไฟอันเนี้ยก็ยังขับกลับบ้านได้นะแต่แค่ว่าคุณกล้าเสี่ยงกับปั๊มน้ำไม่หมุนหรือเปล่า คันนี้ข้อดีคือพวงมาลัย power ปั๊ม power มันปัก อยู่ที่เฟืองเครื่องดังนั้นต่อให้สายพานขาดพวงมาลัยแม่งก็ยังลื่นอยู่นะ เออพูดถึงคันนู้นด้วย Hino เค สิบสาม ดี ถ้าสายพานหน้าเครื่องขาดหมดเลยก็ยังขับกลับบ้านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปั๊มน้ำมันใช้เฟืองเครื่องปั่น พัดลมใช้มูเล่ข้อเหวี่ยงอันใหญ่อะหมุนดังนั้นอ่ะไอ้คันนู้นอ่ะขับกลับบ้านได้ต่อให้แม่งขาดหมดเลย ไม่เหลือสักเส้นเดียวก็ยังขับกลับบ้านได้นะฮะ อันนี้ ถ้ากรณีว่ามันเหลือเส้นเดียวแล้วรถคุณมีแอร์มีคอมแอร์อยู่ ก็ ให้ปิดแอร์นะฮะเพราะว่าไอ้ตัวคอมแอร์ มันมาฉุดกินกำลังสายพานทำให้สายพานที่เหลือเส้นเดียวอ่ะมันรับภาระมาก อืม ผมไม่มีข้อมูลนะแต่ผมคิดว่า ตัวที่กินแรงสายพานที่สุดอ่ะ อันดับที่หนึ่งเลยผมคิดว่าคือไอ้คอมแอร์นั่นแหละแม่งโคตรฝืดเลยอ่ะ ไดชาร์จอ่ะ มันกินแรงน้อยอ่ะ ไดชาร์จจะใช้ไฟไม่ใช้ยังไงไดชาร์จมันก็ต้องหมุนอยู่แล้วอันนี้เราปิดอะไรมันไม่ได้ ปั๊มน้ำมันก็ต้องหมุนอยู่แล้วสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราปิดแอร์ได้อย่างเดียวที่จะช่วยลดภาระสายพานก็เท่านั้นเองแต่ อย่างว่าเนาะรถเล็กรถเก๋งรถกระบะเดี๋ยวนี้แม่งใช้สายพานแผ่นเส้นเดียวอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ขาดก็คือจบเห่ทุกอย่างนะฮะ <coughs> ก็ ให้เป็นแชร์ประสบการณ์ข้อมูลแล้วกันนะฮะนี่คือข้อดีของรถรุ่นเก่าๆนะฮะ ที่ บางรุ่นมันก็ขับกลับบ้านได้บางรุ่นก็ ขับกลับไม่ได้นะฮะเพราะว่าปั๊มน้ำไม่หมุน ทำอะไรไม่ได้จะไปมงมัดมัดมัดชงมัดเชือกก็ไม่ได้นะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกขอบคุณครับ